ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณเกิดมาในที่ที่ไม่มีน้ำ ไม่มีป่า ไม่มีทอง ไม่มีอะไรให้ค้าขาย มีแค่ทะเลทรายแห้งแล้งสุดลูกหูลูกตา จะทำยังไงให้ชีวิตดีกว่าเดิม จะสู้กับประเทศอื่นได้ยังไง ในเมื่อคุณไม่มีทรัพยากรอะไรเลยในมือ ประเทศส่วนใหญ่ในโลก ถ้าเริ่มต้นแบบนี้ มักจะเลือกที่จะอยู่ให้ได้ หรือรอปาฏิหาริย์ว่าจะมีอะไรดีๆหล่นมาจากฟ้า แต่ดูไบไม่เคยรอใคร ในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ดูไบยังเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆ ไม่มีน้ำมันเหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่ร่ำรวยไปแล้ว ไม่มีเมืองเก่าให้ดึงดูดนักท่องเที่ยว ไม่มีวัฒนธรรมใหญ่โตให้คนต้องมาศึกษา มีเพียงแค่ชายฝั่งแคบๆกับทะเลทรายที่แห้งแล้ง แต่เพราะคำว่าไม่มีนั่นแหละครับ ดูไบเลยต้องสร้าง พวกเขาไม่ได้นั่งรอให้ตัวเองโชคดี พวกเขาไม่ได้นั่งโทษว่าทำไมพระเจ้า ถึงไม่ได้ให้ทรัพยากรพวกเขา พวกเขาแค่ลุกขึ้นมาสร้างเมืองของตัวเองด้วยมือเปล่า ถึงพวกเขาจะเจาะน้ำมันไม่เจอ เขาก็สร้างท่าเรือเอง และเปิดเมืองเป็นศูนย์กลางการค้าแทน พวกเขาไม่มีเงินก็ดึงนักลงทุนจากทั่วโลก ด้วยการทำกฎหมายให้โปร่งใสที่สุด พวกเขาไม่มีคนเก่ง ก็เปิดเมืองให้คนจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามาทำงานมาทำธุรกิจ พวกเขาไม่มีแหล่งท่องเที่ยว งั้นก็สร้างสิ่งที่ใหญ่ที่สุด สูงที่สุด และอลังการที่สุดขึ้นมาเลย สิ่งที่ดูไบทำไม่ใช่การแข่งกับประเทศที่เหนือกว่า แต่คือการสร้างเกมใหม่ที่ตัวเองเป็นเจ้าของเกม จากหมู่บ้านกลางทะเลทรายในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วันนี้ดูไบกลายเป็นเมืองที่ใครๆก็รู้จัก เป็นเมืองที่มีสนามบินพลุกพล่านที่สุดในโลก มีท่าเรือติดอันดับต้นๆของโลก มีตึกที่สูงที่สุดในโลก มีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่สำคัญที่สุด มีระบบหาเงินที่ไม่ผูกชีวิตกับน้ำมันเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ในขณะที่หลายประเทศยังคิดถึงแค่ปีหน้า แต่ดูไบวางเกมยาวไปถึงอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าแล้ว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะดูไบโชคดีครับ ไม่ใช่เพราะเขามีทรัพยากร ไม่ใช่เพราะเขามีคนที่เก่งกว่าประเทศอื่น แต่เพราะเขามีวิธีคิดแบบที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่ตัวเองไม่มี เขาเชื่อว่าต่อให้เริ่มจากศูนย์ก็สร้างเมืองของตัวเองได้ ถ้ากล้าคิดกล้าลงมือ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปฟัง หก วิธีคิดแบบดูไบที่เปลี่ยนทะเลทรายที่ไม่มีอะไรเลย ให้กลายเป็นเมืองที่ทั้งโลกต้องหันมามอง และที่สำคัญนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของประเทศ แต่เป็นแนวคิดที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าฉันมีไม่พอ ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มี connection ฉันเริ่มช้ากว่าคนอื่น ผมอยากให้คุณลองฟังเรื่องของดูไบให้จบก่อน แล้วคุณจะเห็นว่าการไม่มีอะไรเลย อาจจะกลายเป็นต้นทุนที่ดีที่สุดก็ได้ ถ้าคุณคิดแบบใหม่และลงมือทำแบบดูไบ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยครับ หนึ่ง ไม่รอโชค แต่สร้างโอกาสเอง ในยุคที่ประเทศเพื่อนบ้านต่างโชคดีพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ ดูไบกลับเจาะน้ำมันไม่เจอติดต่อกันนานถึง สิบสาม ปีเต็ม ขณะที่รอบตัวร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ดูไบเหมือนยิ่งจนลงในสายตาคนอื่น ถ้าเป็นเมืองอื่นอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว หรือไม่ก็ปล่อยให้โชคชะตากำหนดทางเดินให้ แต่ดูไบเลือกทางตรงข้ามครับ เขาตั้งคำถามว่าในเมื่อไม่มีน้ำมัน แล้วเรามีอะไร และคำตอบที่ได้คือเรามีทะเล ด้วยทะเลแคบๆ ริมอ่าวอาหรับ ดูไบเริ่มสร้างท่าเรือขึ้นเอง ด้วยเงินที่มีน้อยนิด เขาสร้างเพื่อไม่ใช่ใช้เอง แต่เพื่อให้คนทั้งโลกมาใช้ พวกเขาสร้างพอร์ตราชิด ท่าเรือขนาดใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ทั้งที่ในตอนนั้นเรือสินค้าจำนวนมาก ยังไม่รู้จักแม้แต่ชื่อของดูไบ หลายคนอาจจะหัวเราะเยาะเขาในตอนนั้น ว่าจะสร้างไปทำไม เมืองที่ไม่มีอะไร ไม่มีคน ไม่มีทรัพยากร แต่ดูไบไม่ได้สนใจเสียงหัวเราะเหล่านั้น พวกเขาสร้างต่อ เติมต่อ วางระบบต่อ เหมือนรู้แน่ชัดว่าสักวันหนึ่งโอกาสจะต้องมาหาคนที่เตรียมตัวรออยู่ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ เมื่อสงครามการเมือง เศรษฐกิจ และความขัดแย้งทำให้เส้นทางการค้าหลายเส้นต้องเปลี่ยน พอร์ตราชิดกลายเป็นท่าเรือสำคัญ ที่ช่วยชีวิตเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาค ธุรกิจใหม่ๆ พากันมาตั้งสำนักงาน การลงทุนเริ่มหลั่งไหลเข้ามา และนั่นคือก้าวแรกของดูไบที่เปลี่ยนทะเลทรายที่ว่างเปล่า ให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าระดับโลก ลองเทียบกับวัฒนธรรมบ้านเราดูครับ หลายครั้งเราอาจจะไม่มีทุน ไม่มี connection ไม่มีจุดเริ่มต้นที่พร้อม เรามักจะโทษโชคชะตา โทษต้นทุนชีวิต แล้วก็รอให้โอกาสมาหาเอง แต่ดูไบทำในสิ่งที่แตกต่างครับ พวกเขาไม่ได้รอให้ตัวเองโชคดี พวกเขาไม่เคยมานั่งกอดเข่าในทะเลทราย และบ่นว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ให้ทรัพยากรกับพวกเขา พวกเขาแค่ถามตัวเองครับ ว่าเรามีอะไรในมือ และเอาสิ่งนั้นไปสร้างอนาคตได้ยังไง บางครั้งโอกาสที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจจะไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เรามี แต่อาจจะเริ่มจากความกล้าที่จะมองหาอะไรเล็กๆ แล้วลงมือสร้างมันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเอง วันนี้คุณอาจจะไม่มีทุน ไม่มีคนช่วย ไม่มีชื่อเสียง แต่ถ้าคุณมีแนวคิดแบบดูไบ คุณก็มีต้นทุนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ต้นทุนที่ชื่อว่าไม่ต้องรอโชค แต่ให้สร้างโอกาสขึ้นมาเอง สอง ใช้เงินเพื่อสร้างอนาคต ไม่ใช่สร้างภาพ หลังจากดูไบเริ่มขยับตัวจากการสร้างท่าเรือ พวกเขาก็เริ่มมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาบ้าง แทนที่จะเอาเงินก้อนแรกๆ ไปทุ่มกับการสร้างวังหรู หรือลงทุนกับอะไรที่มันฉาบฉวยเหมือนเมืองอื่นในยุคนั้น ดูไบกลับนำเงินทุกบาททุกสตางค์สร้างเมืองก่อน พวกเขาสร้างถนนตัดทะเลทราย เชื่อมเมืองกับเมือง สร้างสนามบินที่ใหญ่กว่าความต้องการจริงในเวลานั้น สร้างเขตการค้าเสรีที่ไม่เก็บภาษีนำเข้าสินค้า เพื่อดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก ในช่วงเวลาที่คนรอบตัวอาจจะยังคิดถึงแค่วันนี้ ดูไบมองไปไกลถึงอีกสิบปีข้างหน้า พวกเขาไม่ได้นำเงินไปสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้โลกรู้ว่าดูไบร่ำรวย แต่ใช้เงินเพื่อวางรากฐาน ให้ตัวเองมีรายได้ระยะยาวที่ไม่ต้องพึ่งพาน้ำมัน มองย้อนกลับมาที่บ้านเราครับ หลายครั้งที่เราได้รายได้ก้อนแรก เราเผลอใช้มันเพื่ออวดมากกว่าวางรากฐาน ได้เงินเดือนขึ้นก็รีบถอยรถใหม่ ได้โบนัสก็รีบซื้อของ โพสต์อวด ทำธุรกิจได้กำไรเดือนแรก ก็รีบขยายร้าน โดยไม่ทันได้วางระบบให้มั่นคง ทั้งหมดนี้ไม่ได้ผิดครับ เพราะความสุขก็สำคัญ แต่สิ่งที่ดูไบสอนเรานั่นก็คือ ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้สร้างจากสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่สร้างจากสิ่งที่เราวางไว้ แม้คนอื่นจะยังไม่เห็นก็ตาม ถ้าวันนี้คุณมีเงินก้อน คุณจะเอาไปสร้างภาพลักษณ์ให้คนอื่นอิจฉา หรือจะนำไปวางรากฐานบางอย่าง ที่จะทำให้ตัวเองสบายขึ้นในอีกสิบปีข้างหน้า สำหรับคนดูไบครับ เขาจะเลือกอย่างหลัง แล้วก็เลือกมันซ้ำแล้วซ้ำอีก จนวันนี้เขากลายเป็นเมืองที่ไม่ได้แค่รวยในวันนี้ แต่มีระบบหาเงินที่แข็งแรงพอที่จะรวยต่อไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า โดยไม่ต้องพึ่งพาโชค บางครั้งครับวิธีการใช้เงินต่างหากที่ตัดสินว่าเราจะรวยชั่วคราว หรือจะรวยได้อย่างยั่งยืนจริงๆ สาม ยอมลงทุนล่วงหน้า แม้ยังไม่มีคนมาใช้ หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของดูไบคือการที่พวกเขากล้าสร้างสิ่งที่ใหญ่โต ทั้งที่ไม่มีใครการันตีว่าจะมีคนมาใช้ ในยุคที่ดูไบยังไม่มีนักท่องเที่ยวล้นเมือง ยังไม่มีบริษัทข้ามชาติมาเปิดสาขา ยังไม่มีไฟลท์เครื่องบินนับพันเที่ยวบินเข้าออกทุกวัน ดูไบกลับตัดสินใจลงทุนสร้างสนามบินนานาชาติขนาดมหึมา สนามบินที่ในวันแรกๆดูว่างเปล่า และโล่งจนคนภายนอกสงสัยว่าสร้างมาทำไม และพวกเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ พวกเขายังกล้าสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่างเบิร์จคาลิฟา ทั้งที่ตอนเริ่มก่อสร้างโลกกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันแปด ที่ไม่มีใครแน่ใจเลยว่าตลาดอสังหาจะฟื้นได้จริงหรือไม่ แต่สำหรับดูไบเขาไม่ได้สร้างเพราะวันนี้ แต่เขาสร้างเพราะเขาเห็นอนาคต พวกเขาเชื่อว่าถ้าเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ วันที่โอกาสเข้ามาดูไบจะกลายเป็นศูนย์กลางทันที ไม่ใช่เมืองที่ต้องรีบซ่อม รีบสร้าง และแข่งกับเวลา และสุดท้ายครับ มันก็เกิดขึ้นจริง ไม่นานหลังจากนั้นการท่องเที่ยวของดูไบได้บูมขึ้น ธุรกิจข้ามชาติแห่กันมาตั้งสำนักงานใหญ่ สนามบินที่เคยโล่งกลายเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีผู้โดยสารพลุกพล่านที่สุดในโลก ตึกเบิร์จคาลิฟากลายเป็นสัญลักษณ์ที่ใครๆก็อยากจะไปถ่ายรูปด้วยสักครั้งในชีวิต ถ้าลองมองย้อนไปในสังคมบ้านเราครับ หลายครั้งเราอาจจะชินกับการรอให้มีโอกาสมาก่อน แล้วก็ขยับ รอให้ตลาดชัดก่อนค่อยไปเปิดร้าน รอให้แน่ใจก่อนค่อยลงทุนพัฒนาตัวเอง รอให้มีงานก่อนค่อยเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ แต่โลกทุกวันนี้ครับไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รอ โลกให้รางวัลกับคนที่เตรียมตัวล่วงหน้า และพร้อมรับโอกาสเมื่อมันมาถึงต่างหากครับ แนวคิดนี้ครับสอนเราว่าคุณไม่จำเป็นต้องเห็นเส้นชัยก่อน ถึงจะเริ่มออกตัว คุณแค่ต้องเชื่อว่าถ้าวางรากฐานดีพอ เมื่อโอกาสมาถึง คุณจะเป็นคนที่พร้อมที่สุดในสนามครับ สี่ เปิดกว้างให้คนนอกเข้ามาสร้างเศรษฐกิจร่วมกัน ถ้ามองจากภายนอกครับดูไบอาจจะเหมือนเมืองอาหรับที่ร่ำรวยด้วยตัวเอง แต่ความจริงคือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในดูไบไม่ได้ถือสัญชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เลย ในขณะที่หลายประเทศในตะวันออกกลาง พยายามปกป้องคนของตัวเอง และกั้นไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามากินส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจ แต่ดูไบกลับเลือกเปิดเมืองแบบสุดตัว เปิดรับนักลงทุนจากต่างชาติ เปิดรับแรงงานฝีมือ เปิดรับบริษัทต่างประเทศ พวกเขาสร้างฟรีโซน หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมา ให้บริษัทต่างชาติสามารถเข้ามาทำธุรกิจได้ โดยที่ไม่ต้องมีหุ้นท้องถิ่นร่วม ถือกรรมสิทธิ์แบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ลดภาษี หรือยกเว้นภาษีบางประเภทให้ด้วย แล้วก็ยังทำกฎหมายธุรกิจให้โปร่งใส เข้าใจง่ายและรวดเร็ว ที่ดูไบทำทั้งหมดนี้ครับ ก็เพื่อแลกกับสิ่งเดียว นั่นก็คือให้คนเก่งจากทั่วโลกมาเติบโตที่นี่ ดูไบเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยครับ ว่าถ้าอยากโตเร็ว อย่าทำคนเดียว อย่ายึดติดว่าทรัพยากรต้องมาจากในบ้านของตัวเองเท่านั้น แต่ต้องเปิดพื้นที่ให้คนเก่งจากทั่วโลกมาช่วยกันต่อยอด สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือดูไบกลายเป็นเมืองที่มีความหลากหลายที่สุดเมืองหนึ่งของโลก มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มาตั้งสำนักงานใหญ่ มีนักธุรกิจจากยุโรป เอเชีย แอฟริกา หลั่งไหลเข้ามาเปิดบริษัท มีนักลงทุนจากทั่วทุกมุมโลก นำเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ในขณะที่หลายประเทศกลัวการเปิดเมือง กลัวต่างชาติจะมาแย่งโอกาส แต่ดูไบเลือกที่จะกล้าเปิด เพราะเขารู้ดีว่าการเปิดกว้างอย่างมีระบบ คือทางลัดสู่การเติบโตที่รวดเร็วกว่าแข่งคนเดียวหลายสิบปี ลองเทียบกับสังคมไทยดูครับ หลายคนยังยึดติด mindset ว่าต้องทำเองทั้งหมด กลัวการแบ่งผลประโยชน์ กลัวว่าถ้าเปิดทางให้คนนอกเข้ามา อาจจะโดนแย่งโอกาสไป แต่สิ่งที่ดูไบสอนเราก็คือบางทีการเติบโตแบบรวดเร็วและยั่งยืนที่สุด คือการยอมแบ่งแล้วก็ให้หลายมือมาช่วยกันต่อยอด มากกว่าจะกอดโอกาสไว้กับคนเดียว จนสุดท้ายไม่มีแรงดันให้โตไปไหน ในโลกทุกวันนี้ครับ ไม่มีใครสร้างมหานครได้ด้วยมือเดียว ไม่มีใครสร้างความมั่งคั่งมหาศาลด้วยตัวคนเดียว คนที่โตเร็วที่สุด คือคนที่กล้าเปิดกว้างที่สุด และดูไบก็คือหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่สุดของการเปิดกว้างอย่างมียุทธศาสตร์ครับ ห้า ขายจุดแข็งและไม่แข่งในเกมที่ตัวเองแพ้ ตั้งแต่วันแรกครับที่ดูไบตั้งใจจะเป็นศูนย์กลางการค้า พวกเขารู้ดีว่าถ้าวัดกันเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ พวกเขาจะไม่มีทางสู้เพื่อนบ้านที่มีน้ำมันมหาศาลอย่างซาอุหรือคูเวตได้เลย หรือถ้าวัดในเรื่องของวัฒนธรรมเก่าแก่ พวกเขาก็ไม่มีโบราณสถาน หรือประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนประเทศอียิปต์หรือกรีซ ถ้าวัดในเรื่องขนาดเศรษฐกิจก็ยิ่งเล็กเกินจะไปเทียบกับประเทศมหาอำนาจ แต่แทนที่จะพยายามแข่งในสนามที่ตัวเองไม่มีทางชนะ ดูไบเลือกที่จะสร้างสนามใหม่ที่ตัวเองได้เปรียบ พวกเขาไม่แข่งเรื่องน้ำมัน แต่แข่งเรื่องศูนย์กลางการค้า ไม่แข่งเรื่องวัฒนธรรมเก่าแก่ แต่แข่งเรื่องประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่มีที่ไหนเหมือน ไม่แข่งเรื่องขนาดเศรษฐกิจ แต่แข่งเรื่องความเร็วในการทำธุรกิจ และความสะดวกของนักลงทุน เมื่อเมืองอื่นภูมิใจกับวัดเก่า พีระมิด และถนนโบราณ ดูไบก็สร้างตึกสูงที่สุดในโลก ห้างใหญ่ที่สุดในโลก เกาะเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมาเองเลยเขาไม่เสียเวลามานั่งน้อยใจว่าทำไมตัวเองไม่มีแบบคนอื่น แต่เอาเวลาทั้งหมดมาสร้างข้อได้เปรียบใหม่ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ ผลลัพธ์ก็คือทุกวันนี้ครับ ถ้าพูดถึงการลงทุนระดับโลก หรือไลฟ์สไตล์หรูหราที่สุดในตะวันออกกลาง ชื่อของดูไบก็จะโผล่มาเป็นอันดับต้นๆอยู่เสมอใช่ไหมครับ เมื่อเทียบกับชีวิตเราแล้ว หลายครั้งเราอาจจะมัวมองแต่จุดอ่อนของตัวเอง เปรียบเทียบกับคนที่รวยกว่า ฉลาดกว่า เก่งกว่า จนลืมไปว่าจุดแข็งที่เรามีอยู่ในมือ ถ้าเรากล้าขยายมันให้สุด มันก็จะพาเราไปได้ไกลกว่าการพยายามจะเป็นเหมือนคนอื่นหลายเท่า ดูไบสอนเราว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกด้าน แต่เราต้องรู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไร และทำเรื่องนั้นให้ดีที่สุด เพราะในโลกของการแข่งขัน คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้จักใช้จุดแข็งของตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองครับ หก ไม่ยึดติดกับอดีต แต่กล้าคิดแบบไม่มีกรอบ ถ้าลองย้อนกลับไปในอดีตครับ ดูไบเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ที่อยู่กลางทะเลทราย ชีวิตของคนที่นี่วนเวียนอยู่กับการหาปลา เก็บไข่มุก และค้าขายเล็กๆน้อยๆ กับเมืองใกล้เคียง ในช่วงเวลานั้นถ้าใครมองดูไบก็คงไม่เห็นอะไรเลย นอกจากผืนทะเลที่ไม่มีทรัพยากรมากนัก กับทะเลทรายที่แห้งแล้ง ไม่มีวี่แววของอนาคตที่จะยิ่งใหญ่ ไม่มีต้นทุนที่โดดเด่น ไม่มีอดีตให้เล่าขานได้อย่างน่าภูมิใจเหมือนเมืองอื่นแต่ดูไบเลือกที่จะไม่ยึดติดกับอดีต พวกเขาไม่ได้ยอมให้เรื่องราวในอดีตมาจำกัดจินตนาการของตัวเอง ไม่เคยบอกตัวเองว่าเรามีแค่นี้แหละ หรือมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่กล้าคิดแบบไม่มีกรอบว่าเราจะสร้างเมืองใหม่ที่ทั้งโลกต้องเหลียวมองขึ้นมาได้ พวกเขาเอาทะเลทรายมาเปลี่ยนเป็นโอเอซิส เอาพื้นที่ว่างเปล่า มาสร้างสนามบิน ตึกสูง และแหล่งการค้าระดับโลก สร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่พึ่งพาแค่ทรัพยากรธรรมชาติ แต่พึ่งพาวิธีคิดใหม่และนโยบายใหม่ที่โลกต้องการ ทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นได้เพราะดูไบกล้าที่จะไม่เอาอดีตมาจำกัดอนาคตของตัวเอง ลองเทียบกับตัวเราดูบ้างนะครับ หลายคนอาจจะเผลอใช้อดีตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการล้มเหลว การขาดทุน การเรียนไม่เก่ง หรือแม้แต่การไม่มีต้นทุน มาทำให้เรากลัวที่จะวาดอนาคตใหม่ เรามักจะบอกตัวเองว่าเพราะฉันไม่เก่งตั้งแต่เด็ก เพราะฉันไม่มีเงิน จนลืมไปครับว่าสิ่งที่กำหนดอนาคตไม่ใช่อดีตที่เรามี แต่คือความกล้าที่จะวางอดีตลง แล้วก็สร้างเรื่องราวใหม่ขึ้นตั้งแต่วันนี้ สุดท้ายแล้วดูไบอาจจะเป็นแค่เมืองกลางทะเลทรายที่ไม่ได้มีอดีตที่น่าจดจำ ไม่ได้มีต้นทุนมากมายเหมือนเมืองใหญ่อื่นๆในโลก แต่สิ่งที่ดูไบมีเหนือใครก็คือ วิธีคิดและความกล้าลงมือสร้าง พวกเขาไม่รอโอกาส แต่ลงทุนตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไร ไม่ยึดติดกับข้อจำกัด แต่สร้างพื้นที่ใหม่ให้ตัวเองชนะ ไม่แข่งในสนามที่ตัวเองจะแพ้ แต่กล้าสร้างสนามที่โลกต้องหันมามอง ไม่กลัวการเปิดเมืองให้คนนอกเข้ามาโตด้วยกัน เพราะรู้ว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ต้องเกิดจากการแชร์ ไม่ใช่การกอดไว้ และที่สำคัญที่สุดครับ พวกเขาไม่ปล่อยให้อดีตมากำหนดอนาคต ดูไบไม่ได้โชคดีเป็นพิเศษกว่าประเทศอื่น แต่ดูไบกล้ามากกว่าประเทศอื่นเท่านั้นเอง บางทีชีวิตเราก็ไม่ต่างกันครับ คุณอาจจะไม่มีต้นทุนที่ดีที่สุด คุณอาจจะไม่ได้เกิดมาในจังหวะที่สวยงามที่สุด แต่ถ้ามีวิธีคิดที่กล้าก้าวข้ามกรอบเดิมๆ กล้าวางรากฐานตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไร กล้าขยายจุดแข็งที่เรียงมี และกล้ามองให้ไกลมากกว่าความกลัว วันหนึ่งครับ คุณอาจจะสร้างเส้นทางของตัวเอง แบบที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน เหมือนอย่างที่ดูไบทำสำเร็จมาแล้วก็ได้ครับ และสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เรายังมีอีกหลากหลายประเทศครับให้ได้ฟังกัน หากชอบข้อไหนไม่ชอบข้อไหนวิธีแบบไหน พิมพ์บอกแลกเปลี่ยนกับเรามาได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมติดตามสมองไหลได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึง Lemon แปด ครับ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เทคนิคการพัฒนาตัวเองและการทำธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของสมองไหลได้ทุกสัปดาห์ครับ และถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เรามีแจ้งเตือนให้เพียงแค่แอดไลน์มาที่ แอทไซน์ สมองไหลนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกๆไลฟ์เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟยณติรุจจากสมองไหลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ